โอเคครับมาอยู่กับผมรายการ camp cza TV นะครับ ก็ เราจะมาเล่น Ranger นะครับ อี พี สองนะครับ ก็ ตัดคลิปไปเลยนะครับเพราะมันนานมาก นะครับโอเค โอเคครับก็นานมากนะกว่าจะได้ นะครับ โอเค นานจัง ก็ รอก่อนครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับ ใครอยากโหลดเล่นก็ ไปที่ Play Store นะครับเขียนคำว่าไลน์ครับ เดี๋ยวมันจะ มีให้เองนะครับ ก็สนุก มาก มันให้ปล่อยตัว Ranger ออกไปนะครับ ก็เล่นง่ายๆกันนะครับ เออ ก็ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ด้วย นะครับ โอเคชนะแล้ว กดไลค์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบไลค์นะครับ กระทืบไลค์กันเลยนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ ก็ ผมเล่นมาสี่ปีแล้วนะครับ LINE Rangers อันนี้รายที่สองนะ ก็ เล่นมานานนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่อ่ะ ต้องสี่ปีนะครับ โอ้ กล่องสมบัติไม่มีอะไรเลย ปักปักปัก ห้าหมื่น อะไรอ่ะ รับ หนึ่งร้อยวันร้อยวัน อืม ทำอะไรอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน เออลืมบอก ผมอะไปเพิ่มเพื่อนมาแล้วผมมีกลุ่มไง แต่ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่อ่ะ เพื่อนอะ บางทีก็เทพ บางทีก็ไม่เทพ นะ ก็เจ็ดสิบคนพอดี พอดีตัวเรา แต่จะหาเพื่อนไหนไม่ได้เลยเพราะว่า ใช้แล้วก็แพ้ใช้แล้วก็แพ้ สุดท้ายก็ เพื่อน มอดอ หมด หอมอดอหมดเนี่ย ก็ส่ง ความช่วยเหลือไปให้ครับ นี่ไงผมครับ เว้ยไปไหนไปไหน เอ้ยจะกดเข้าทำไม เออ มีลินด้วยว่ะ มีสองตัว ผมก็มี นี่ นี่ดู นี่ครับ อืมปั๊บอืม อืมปั๊บอืมปั๊บอืม ทีมหลังกากครับไม่ต้องไปดู นะครับ ก็ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ